รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม 2565 มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Test Drive ทดลองสมรรถนะ MG4 Hatchback EV รุ่นล่าสุดบนแพลตฟอร์มใหม่ที่ออกแบบมาสำหรับเป็นรถ EV โดยเฉพาะช่วง Special Talk มาพบกับ 10 ที่สุดในงาน Motor Expo 2022 มีอะไรบ้าง มาติดตามรับฟังกันนะครับ
ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด
ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้ผมเอกศรีวรจักรจะนำรายละเอียดของงาน Amata Spring Classic d'Elegance 2022 ที่จัดโดยสมาคมรถคลาสสิกประเทศไทย และ Bangkok Classic Car ณ สนามกอล์ฟอมตะสปริงคันทรีคลับจังหวัดชลบุรีนำมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกัน เพื่อให้ทุกท่านได้เตรียมตัวและเตรียมรถคลาสสิกของท่านให้พร้อม แล้วไปพบกัน ภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังช่วง AUTO Story กันให้ได้นะครับ ขอบอกว่างานนี้คนรักรถคลาสสิกห้ามพลาด
ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Save Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรภานุสิทธิ์คุณอัฐาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ